สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องพลายทองคูณนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอา ครอบครัวพลายทองคูณไป ปล่อยป่านะคะ วันนี้ ไปซึมซับบรรยากาศของแม่ดอกรักนะคะ ก็มีทองคูณนำหน้านะคะ แล้วก็แม่ดอกรักแล้วก็ป้าแพรนะคะ ก็ดีใจกันใหญ่เลยนะคะ ลองไปใช้ชีวิตเหมือนแม่ดอกรักดูนะคะ อยู่ป่า แล้วก็ เยียวยาจิตใจของแม่ดอกรักด้วยนะคะ เพราะว่า เขากลับมา มีเพื่อนมีทุกอย่างแล้ว แล้วก็เลยก็ เขามีทุกอย่างแล้วนะคะ ก็เลยแบบถ้าเขาไปอยู่ป่าอาจจะทำให้เขาดีขึ้น จิตใจเขาอาจจะดีขึ้นนะคะ ทองคูณนำหน้าเลยนะคะ
มานี่ไหมนี่ไหม
น้ำลาย นี่นะคะ สามสหายนะคะ แห่งครอบครัวพลายทองคูณนะคะ ทองคูณเขา เป็นเจ้าถิ่นนะคะ เขาก็เลยไม่ เขาเลยนำหน้านะคะ ไม่ต้องควบคุมเขานะคะ แม่ดอกรักนะคะ แล้วก็ทองคูณ ทองคูณนี้ลืมป้าแพรเลยนะคะ ไปหาแต่แม่อย่างเดียว ค่อยเดินตามนะคะ เพราะว่า คุณพ่ออยู่ข้างหน้าแล้ว เราถ่ายอยู่ข้างหลังนะคะ ป้าแพรบังหมดเลย เพราะว่าป้าแพรตัวใหญ่มาก นะคะ แม่ดอกรัก แล้วก็ เห็นดาก <laughs> เห็นตูดนิดๆนะคะ เราก็จะไปผูกที่เดิมนะคะ ที่เคยพาป้าแพรกับทองคูณไปผูกนะคะ แต่ว่าเพิ่มแม่ดอกรักเข้าไปด้วยนะคะ
ไปอ่ะ
ใครเห็นทองคูณบ้างคะหนุน เห็นแค่ กระจิ๊ดหนึ่งตัวเล็กนะคะนำหน้าเขา แล้วเราค่อยตามไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้านะคะ เดี๋ยวหาวิธีเดินไปข้างหน้ากันนะคะ ถึงแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ไกลจากบ้านมากนะคะ ดูทองคูณนะคะตามมาตามมาทองคูณบอก ก็เป็นทองคูณป้าแพรแม่ดอกรักนะคะ เลือกเอาเลยค่ะ จะอยู่ต้นไหนค่ะ
เอาเลยครับ
เอาตรงไหนก็ผูกสิ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าแพรก็ผูกตรงนั้นนะคะ แม่ดอกรักก็ตรงนั้นนะคะ แต่ทองคูณนี่คือจะอยู่ตรงไหนคะ ดูทองคูณ
เอาไหมครับ
ดูทองคูณ ดีใจนะคะ ได้ออกมาข้างนอกนะคะ บ้านนี้ ก็เลยแบบ ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากป้าแพรก่อนนะคะ หนุนป้าแพรก่อนแล้วค่อยทองคูณกับแม่นะคะ แม่ดอกรักนี่คือ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะคะ ทำยังไงก็ได้นิ่งตลอดนะคะ ถ้ามีของกินนิ่งๆกว่านี้นะคะ เมื่อวานก็ออกคนสุดท้ายนะคะ ที่จัดโต๊ะจีน น่าจัดให้มากเลย เพราะว่าแบบ เขากินเยอะกินคุ้ม ทองคูณทั้งแม่ทั้งป้านะคะ ป่วนเขาเลย แล้วเราก็จะผูกนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวประมาณ บ่าย 3ก็มารับแล้วนะคะ เหมยมาทางนี้เหมย หนูนะคะทองคูณไป อันนี้เขานะคะ
เอานี่ครับ หอบไปหอบไปหอบไป หอบ หอบไปหอบมา หอบมา เออหอบมาหอบมา
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับแม่ดอกรักนี่คือแบบ ทำอะไรคือต้องได้กินนะคะ ป้าแพรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว แม่ดอกรักนะคะ วันนี้ป้าแพรเป็นอะไรนะคะ แบบ เล่นกลนะคะ วันนี้ ทองคูณนี่แหละไปป่วนเขา ทองคูณวิ่งออกกำลังกายเหรอดูดูดู วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่นะคะ ดูคอยดูนะคะ ดูดู วิ่งไปหาแม่นะคะ หาแม่แล้วก็มาหาป้าค่ะ หาป้าเสร็จก็ไปหาแม่ค่ะ หาแม่เสร็จก็ไปหาป้าค่ะ โอ้ย ก็เรียบร้อยนะคะ ทองคูณเหลือแค่ทองคูณนะคะ เดี๋ยวไปเอา คุณพ่อไปเอาที่มัดอยู่นะคะ
มันแรงมันแรงมันแรงเฉย
10 รอบแล้วแลไปหาแม่แล้วก็แลไปหาป่าเธอเบิง
แต่จะเอาไปกันไหนไหม
เออ รักทั้งสองนะคะ
โอ้หนังนี่ก็เขาขัน
โอ้ยป้าแพรเนาะป้าแพร ป้าแพรเตะทองคูณด้วยเมื่อกี้ คอยดูนะคะว่าป้าแพรเริ่มจะรำคาญทองคูณแล้วนะคะ ดู ทองคูณโดนแน่ มาหาแม่มาลูกแม่เรียก เดี๋ยวโดนป้าแพรนะคะ
เต้นในห้องมัน
ทองคูณเป็นอะไรอ่ะ ทองคูณเป็นอย่างเธอ
ซ้อมวิ่งก็ หนาวหนาว
หนาวหนาวนะคะ ซ้อมวิ่งนะคะ มีใครจะวิ่งแข่งกับทองคูณก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่ โอ้
แม่งโคตรปวดนะน้อง
เหมือนสุภาษาเหมือนนั้นเลยไหม เขามีเมย์เขาแห่งแต่อดีตเธอเขาแห่งแต่แบบ เออ แม่ก็เรียกให้มานะคะ แต่ลูกก็ไม่หยุดนะคะ ดู
เป็นเหรอ
อ๋อทองคูณเคลียร์พื้นที่นะคะ ให้แบบสะอาดสะอาดก่อน นี่นะคะ แม่ดอกรักก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าแพรก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทองคูณก็น่าจะอยู่ต้นนี้นะคะนี่
ต้องให้มวยปูอันนี้เอาก็พูดปูยังคือ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ถึงผู้ติดตามถึง 20,000 sub นะคะ เดี๋ยว 10,000 sub เราก็จะทำตามสัญญานะคะ ที่เราจะขี่ช้างแต่เรา ยังไม่ขี่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
มันเหนื่อยแล้วเธออยาก
เหนื่อยแล้วนะคะทองคูณนิ่งแล้ว
กล้วยดีกว่า กล้วยดีกว่า
กินกล้วยกล้วยมาจากไหนนะคะเอาไปวางไว้ตรงนั้น เหนื่อยแล้วนะคะทองคูณเติมพลังก่อนนะคะ
ไหนแล้ว ต้องให้ต้องพูดกว่านี้เอาไอ้หมูปูก็มาถือ ตอนนี้มันต่ำ
เดี๋ยวก็ให้เขาอยู่นี่จนถึงบ่าย 3นะคะ เดี๋ยวมารับนะคะ แต่ว่าเราก็มีหญ้ามีอ้อยมา บริการเขาอยู่แล้วนะคะ